โรงเรียนบ้านวังบง ดูแล ใส่ใจ ด้วยความห่วงใย เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ โรงเรียนบ้านวังบงจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญและความปลอดภัยอย่างยิ่ง จึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดูแลความปลอดภัยภายในสถานศึกษา โดยมีการประชุมหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อหามาตรการป้องกันความปลอดภัยของนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนน เพราะนักเรียนโรงเรียนบ้านวังบง ส่วนมากขี่รถจักรยานยนต์มาโรงเรียน โดยเฉพาะนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ถือคิดเป็นเกือบ30%ของนักเรียนทั้งหมด แต่ก็ยังมีนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่สวมหมวกนิรภัย มีความประมาทเลินเล่อ และคิดว่าไม่จำเป็นต้องสวมก็ได้ ซึ่งสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้แหละ เป็นตัวอันตรายที่หากพลาดพลั้งแล้วไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ ทางโรงเรียนบ้านวังบงก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด จึงได้มีการจัดอบรมปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียน เกี่ยวกับการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัย รวมถึงประสานและได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานภายนอก เข้ามาอบรมให้ความรู้และแนวทางการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยอีกด้วย จากการฝึกอบรมและการปฏิบัติจริงในการเรียนรู้ทักษะคิดเอาชีวิตรอดบนท้องถนน ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านวังบงตระหนักและเห็นความสำคัญและความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งทางโรงเรียนบ้านวังบงยังได้อำนวยความสะดวกในการขับขี่ โดยมีครูและสภานักเรียนคอยให้สัญญาณในการใช้รถและการข้ามถนนอย่างปลอดภัยอีกด้วย จะเห็นได้ว่านักเรียนโรงเรียนบ้านวังบงมากกว่าร้อยละ 90 มีการสวมหมวกนิรภัยกันมากขึ้น อีกทั้งยังรู้จักและเข้าใจในกฎจราจร และมีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนน นับว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากต่อนักเรียน ดังคำคมที่ว่า สวมหมวกนิรภัย มั่นใจ ไม่มีน็อก ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนบ้านวังบง